จับเลย
เนี่ยมันอยู่บ้านมึงเนี่ย
แล้วใคร
เออ
สูงยิ่งเหรอ
ไม่เอาส้มตำมากินแก้มมันนี่ไง เดี๋ยวส้มตำมากินคู่กัน เอาส้มตำไหมไม่เอาเผ็ดมากอะ
ตัวเปลี่ยนยัง
เจ็บอีหลี
ปลาร้าหนึ่งครับ
อากะ เป็นตำโคราชก็ได้ใส่ถั่วเข้าไป
เนี่ยตั้ง
ไม่ยังไม่ตำ
กินปูนะคะ
เอาเป็นโคราชก็ได้ใส่ถั่วเข้าไป ใส่ถั่วเข้าไปไม่อร่อย
แซ่บ
ใส่ตรงอ่ะ
เหรอ ตามโคราช
เออ
เปลี่ยนจากอะไร
ตำตำ
อืม
ตำส้มตำเฉยๆอ่ะเป็นตำปลาร้าเฉย
这个嘛够了嘛，那个叫。
ก็มันก็จะ 切完了。
ตามปลาร้า
แต่เป็นเป็นตำโคราช
วันนี้เราสั่งปูมานะครับหกโลนะ วันนี้เราจะเป็น เราจะกินบุฟเฟ่ปูนะครับผม
ได้ยังไงต่อ
เอาดูพี่เขยผมครับ
ปูเริ่มสุกแล้วลดลดไฟไว้
พี่เขยผม
อร่อยมากเลยครับ
นะครับ
หวานเนื้อหวานครับ
เนื้อหวานมากบ่ โอ้ยแล้วน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มพอใช้ได้ไหมฮะ
ใช้ได้สุดยอด
โอ้โหเปรี้ยวจี๊ดเลยใช่ไหมฮะ
กิ๊บเลย
จี๊บเลยครับเดี๋ยวให้ดูคนตำนะเพื่อน นี่มันสูตรอะไรวะ
อะไรวะ
ฮะ
อันนี้ว่ามันเหมือนปูนาว่ะ
อันนี้อร่อยครับมันเป็นสูตรดั้งเดิมของเชฟปินตุ๋ย
ใช่เป็นตุ๋ยใช่ไหมโอเคครับ
这是我吃了小饼对。
อือหือ
เมสโลชิปปิ้งตุ๋ย
โอ้โห น้ำชานี่มันดีเว้ย อ่า
กินทีไรบากคอทุกที
คือคนที่ชำนาญกินปูคือต้องเป็นพี่สาวผมนะ
มากเลย
นี่ คนนี้คือเขาเป็นคนสะอาดแบบว่าเขาเรียกอะไรสายแดกปูใช่ไหมเขาเรียก
สายปูสายปู
สายปูนะสายปู
เนี่ยพูดซะกูแกะไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ไหม
จบแล้วสายปู
โอ้โห
จบแล้วสายปูเนี่ย
เอาดูครับดูวิธีการกินของเขานะครับ อือหือเนื้อเยอะป่ะเจ๊
ไม่ทำอะไร อันนี้อร่อยมากเลยนะปูอะ
ใช่ป่ะ
ใช่
โลละแปดพันวอนเองคุ้มอ่ะ
เนี่ย
ตัวหนึ่งแปดพันวอนเหรอ
โลละ
โลละแปดพันวอน อืม
โลนึง
โลหนึ่งเหรอ
อันนี้เป็นไซส์ที่เขาไม่เอาไง
อ๋อ
แต่มันอร่อยปูทะเล
我到这个大大蛮好吃的，这个
อืมดูสามีครับครับสามีเขาว่าไงครับ
แซ่บ
สุดยอดเลยครับ
อันนี้เราก็แซ่บ
สุดยอดเลยครับ เรานี่คือกินอิ่มทุกคนแต่ว่ากระเป๋าตังค์นี่เราไม่มีตังค์นะฮะ
อืมยังกินเรื่องใหญ่นะจ๊ะ
<laughs>
ไม่มีเงินจังเลย
คุณกินปูเก่งป่ะครับ
เฮ้ยปูไม่ค่อยถนัด
เบลอ
ขนาดหอย
ถนัดหอยป่ะ
ดูจุดๆเลยนะ
ระวังนะเมียคุณติดตามผมอยู่นะฮะ
อืม อืม
อือหือฟันแข็งแรงครับ
ใช่ครับคอเกต
อย่านะอย่านะ
ใช้คอเกตครับผม
อย่านะ
อืม
เออกินอย่างนี้ก็อร่อยแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะเนื้อหวานใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่ตายไงเมื่อกี้
อืมไม่ต้องกิน ใช่มันสดนะ
ใช่
อากาศไปเอามาอีกอันนึง
โหอร่อยอ่ะ
ไป
เฮ้ยที่นึ่งไว้อ่ะมันสุกแล้วมั้ง
เอ้ยกูไปดูมาแล้วกูไปดูมาแล้ว
จะเรียกทำไมดัง
เรามาดูนะฮะอันนี้เป็นหม้อที่สองที่เราโอ้โห ดูครับหม้อสองกำลังเหลืองนะครับผม โอ้โหอีกสักสองนาทีน่าจะได้กินแล้วนะฮะ ดูครับโอ้โหอร่อยมากยังไม่หมดนะครับตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมโอ้โหวันนี้เราซื้อมาหกโลนะครับ บุฟเฟ่นะครับวันนี้
ทำไมกูได้แต่ตัวผู้วะ
บุฟเฟ่ปูนะเรากินบุฟเฟ่ปูกันนะครับผม
หรือมันมันจะมีแต่ตัวผู้หรือเปล่า มันแล้วแต่มั้งมันผสมกันมา
อือหือ ดูคนแดกปู
วิถ้าใส่ข้าวน่าจะอร่อยกว่า
อ่ะ อืม
อ๋อทุกคนดูนะครับตรงนี้จะเป็นเนื้อมันทั้งนั้นเลยนะ อือหือ
ตรงไหนวะ
ชิมใส่ปากเลย
โอ้โห ดูดูนะ
ลาวัดจับซะหน่อยลาวัดจับ
อันนี้คือน้ำจิ้มวาจาบนะวาจาบ
ดู อือหือ
อืม
วัดจับวัดจับ
อือหือ
แต่ละคนกินแบบอร่อยอร่อย
เนื้อมันเยอะมากเลยอ่ะ เนาะ
嗯，挺人过瘾啊，
อืมจริงอ่ะ
说说的。
เพราะมันยังไม่ตายมันแค่
หวานหวาน โอ้โหดูดูดูคนดูข้างๆคนข้างๆตั้งใจกินมาก
อืม อันนี้กินเก่งแต่ว่า
ดูดูมันกิน
不是他姑娘打白吃，我经常搞，他姑娘不吃。
นะ
是啊，
อืม
做干啥啥种啊？
อืม อร่อยครับอร่อยครับเดี๋ยวดูคนเขากินครับ
อันนี้เนื้อเยอะ นี่เนื้อเยอะกว่า
ดูดู
โอ้
อันนี้แบบว่า
ยังกินไม่หมดเลย
อือหืออือหือผู้ช่ำชอง
ไปแม่แต่ไม่ใช่เสร็จแล้วป่ะ
อือหือ
อันนี้คือ
อืม
อันนี้เป็นหม้อแรกนะยังไม่หมดเรายังมีอีกสามหม้อเนาะ
อืมนี่ คอเกตเว้ย
สามหม้อ
โอเค
อืม
ใช้คอ
โอเคครับ ทุกคนดูเนื้อครับ โอ้โห เนื้อเยอะมากอ่ะเนี่ย
ของผม ของผมยังไม่ได้แกะเลยนะ
อันนี้มันนี่นะอันนี้ยิ่งเยอะไปใหญ่ อืม
กันเชียงเขาเรียกกันเชียงปู
โอ้
อันนี้เผ็ดหรือว่า
อร่อย
กินอะไรวะหน้าแดงขนาดนี้
อืม
กินน้ำลำไย
โอ้โห
กินน้ำลำไยครับ
โอ้โหดูสภาพจอร์ด
อันนี้คือก๊อกสองนะก๊อกสองแล้ว
จอร์ดหมดยัง ดูดู
ตอนนี้เป็นสี่โลแล้วนะตอนนี้กินไปสี่โลแล้ว ดูพี่เคยผมกินดิแต่พี่เคยผมครับ
โอ้
มีหกโลนะ
ย แล้ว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 
แล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
อ้าวก็ลอยละ
พี่ของผมนะพี่เคยผมครับ ชนครับ โอ้โห พี่เคยผมบอกว่ากินเสร็จแล้วต้องพูดคำนี้
ว้าว จะเจอแต่เจ็บพอ
ว้าว
一个不可能。
อีกัมปอกขนาด